ค่ะท่านผู้ชมยังรับชมรายการแสงส่องธรรมอยู่นะคะค่ะคุณแม่คะเมื่อช่วงที่แล้วเราก็พูดค้างกันไปว่าเรื่องโลกแตกอยากให้ทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยการครองสติให้รู้เท่าทัน
ใช่
ให้รู้เท่าทันตัวเราเองด้วย แล้วเนี่ยจริงๆแล้วคือตึกว่ามันสถานการณ์ตอนนี้ทุกอย่างมันวุ่นวายมาก แล้วคนเนี่ยก็จะแบบวิตกจริตเยอะแล้วก็จะสืบเนื่องไปทำให้แบบบางคนก็คิดแบบอยากจะฆ่าตัวตายด้วยอย่างเงี้ยค่ะแม่
อืม อืม ไม่ต้องฆ่าตัวตายหรอกค่ะ เราอยู่ชีวิตอย่าง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ
ค่ะ
ไม่ต้องไปฆ่าตัวตายค่ะเสียเวลาแล้วก็อะไรมันจะเกิดขึ้นทุกอย่างอ่ะเขากำหนดไว้แล้ว
แต่คำว่าโลกแตกไม่ได้หมายความว่าโลกจะแตกอย่างที่
ไม่ใช่โลกจะแตกคนนะสติจะแตก
ค่ะ
คน เรียกว่าสัตว์ประเสริฐที่สุดคือมนุษย์
ค่ะ
คือทำได้ทุกอย่างแต่ว่ามนุษย์ก็จะเหมือนกับว่าทำลายธรรมชาติไว้เยอะ แล้วก็
ธรรมชาติเขาก็จะเอาคืน
ธรรมชาติเขาก็จะเอาคืนคือแม่ นั่งเจริญกรรมฐานเนี่ยบางครั้งเนี่ยแม่เห็นไม้ท่อนหนึ่งเนี่ย เป็นไม้ที่แบบว่าจมน้ำอยู่นานเลยพอแม่ไปจับเนี่ยเขาบอกเลยว่าอยากเป็นพระ
ไม้
ต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเหมือนกับทาง
ค่ะค่ะ
หน่วยงานเนี้ยเขาจับมาได้ว่านี่เป็นไม้เถื่อนที่ตัดมาเงี้ย
อ่าค่ะ
แล้วแม่มีโอกาสเดินผ่านไปแล้วแค่แม่แตะแค่นี้เขาบอกมาเลยว่าอยากเป็นพระ อยากเป็นพระก็คือก็สื่อบอกว่า
ค่ะ
ต้นที่โตขึ้นมาเนี่ยถ้าแกะเป็นพระให้คนกราบไหว้ได้ เขาก็จะได้ไปแบบไปเกิดอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือธรรมชาติทุกอย่างมัน มีนัยยะเนาะ
ค่ะ
คือถามว่าแม่เห็นเรื่องนี้แล้วแม่มาพูดให้โยมงมงายหรือเปล่าเปล่า เห็นบางก้อนก็แบบว่าเนี่ยอยากให้แกะเนาะอยากร่วมบุญกับแม่ชีด้วย อยากให้แกะเป็นพระแล้วให้คนทำบุญแล้วเขาจะได้บุญด้วยเพราะเวลาที่แม่แผ่เมตตาแม่จะให้หมดเลย
ค่ะ จะ
สัตตะโลหะนวะโลหะรัตนชาติทั้งหลายแล้วก็มีสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตแม่จากการปฏิบัติอะ
ใช่ ค่ะ
เยอะเยอะมากบางทีไปจับดินก้อนหนึ่งเนี่ยไปสัมผัสดินก้อนหนึ่งเนี่ยดินก้อนนี้ก็บอกว่าอยากเป็นมวลสาร
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามีคุณวิเศษอยู่ตรงนี้ไปจับเหล็กท่อนหนึ่งเหล็กก็แบบว่า มีบุญอะไรที่แบบว่าเหล็กท่อนนี้จะได้เข้าไปไหมคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ยคือจากการปฏิบัติเนี่ย มันต้องคนปฏิบัติอะค่ะ
ถึงจะรู้
ถ้าแม่ ถึงจะรู้มันปัจจตังทีนี้ในลักษณะช้างเงี้ย
ค่ะ
ช้างของที่มีค่าที่สุดสำหรับช้างนะ คืองา
ค่ะ
ถามว่าทำไมคนสะสมงาช้างกัน เพราะช้างเป็นสัตว์ใหญ่ช้างเป็นกำลัง
ค่ะ
มีเป็นผู้มีกำลังมากเขาก็จะตั้งประดับบารมีว่าเขาสามารถมีงาช้างได้
อ่า
งาช้างแท้ๆคู่หนึ่งก็เป็นล้านๆเนาะ
ค่ะ
แต่ความจริงแล้วตรงนั้นมันไม่ใช่บารมีอะค่ะ ตรงนั้นไม่ใช่บารมีบารมีมันต้องเกิดจากการกระทำ
ทำบุญทำทานบารมีถึงจะเกิด
ทำบุญทำทาน และบารมีมันถึงจะเกิด
ค่ะ
คนที่มีบารมีอย่างเช่น พระเจ้าแผ่นดินของเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาเดินท่านผ่านตรงไหนทุกคนอะทนไม่ได้หรอกความปิติจะเกิดร้องไห้
ร้องไห้ค่ะ
ขนลุกขนพองเพราะว่าท่านเหมือนกับจุติอะไรนะพระวิสุทธิเทพอะ
ค่ะ
คือเป็นพรหมของแผ่นดินเราอะนะเป็นพระพรหมของใช่เป็นพระพรหมของแผ่นดินเราอย่างเงี้ย
เป็นเทวดา ทุกคนคนไทยจะบอกท่านเหมือนแบบเหมือนเทวดาเดินดินที่แบบว่าเดินไปที่ไหนทุกคนก็แบบ
ใช่ ใช่ คือน้ำไม่ไหลไปไม่ติดก็ท่านก็
ค่ะ
มีโครงการต่างๆที่ทุกคนก็รู้ว่าท่านทำอะไร
ค่ะ
นี่แม่ว่าทุกคนก็อยากมีบารมีอยากสร้างบารมีแต่การสร้างบารมีมันต้องเกิดจากการให้ก่อน
ค่ะ
อยากที่จะให้คนรักก็ต้องรักคนอื่นก่อน
ให้เขาก่อน
ต้องรักคนอื่นก่อนแต่ถ้าไม่รักใครก็คงไม่มีใครรักเรา
ค่ะ อืม ต้องบอกว่าวันนี้ที่ได้สัมภาษณ์คุณแม่คุณแม่พูดเรื่องการให้อย่างเดียวเลย
ใช่
แล้ว
ต้อง
การให้จริงๆอยากให้คุณแม่เน้นอีกอย่างหนึ่งว่าช่วยบอกกับท่านผู้ชมหน่อยว่าถ้าให้แล้วอ่ะแล้วถ้าเรารู้สึกเป็นทุกข์เนี่ย ก็ไม่ควรให้ใช่ไหมหรือว่ายังไงคะแม่
ใช่ถ้าเกิดก็มันก็มีบางท่านที่ยังให้อะไรใครไม่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็มีกรรมมาเนาะเพราะว่ามี ญาติใกล้ชิดแม่ชีเลยอ่ะ เป็นยายเป็นคุณยาย คือซื้อของมาเนี่ยถ้ามะม่วงสวยๆเนี่ยจะยังไม่ทานอ่ะ ต้องรอจนมะม่วงเป็นจุดแล้วถึงจะทานได้
ค่ะ
ถามว่ามีเงินมากมายขนาดนั้นน่ะสามารถทานได้เลยอ่ะ ทำไมล่ะทำไมถึงทานไม่ได้แล้วจะซื้ออะไรเนี่ยมีเงินสามารถกินได้อีกชาติหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เกิดมาอีกชาติเงินก็ยังไม่หมดเลยอ่ะแต่จะซื้ออะไรก็รู้สึกว่าใช้เงินไม่ได้
เสียดายคิดเยอะ
คือมันคิดเยอะคือความตนีมันทำให้ไม่ได้สร้างบุญ ความตนีมันทำให้ไม่ได้สร้างบุญพอไม่ได้สร้างบุญก็เมื่อละดับสังขารไปมันก็ทำให้แบบว่าสมบัติเป็นที่ตั้งของคนอื่น
ค่ะ
แล้วก็จิตก็เฝ้าทรัพย์อยู่ คือไปเกิดไม่หมดทั้งหมดไม่ได้ไปเกิดทั้งหมดยังเฝ้าทรัพย์อยู่แล้วพอเกิดใหม่เกิดใหม่ก็ไม่กล้าใช้เงินเหมือนกัน หาเงินมาได้ก็ไม่กล้าใช้เงิน อันนี้จิตที่เฝ้าทรัพย์อยู่ คือบางท่านอย่างเราเนี่ยถ้าท่านผู้ชมอายุยังหนุ่มยังสาวอยากกินอะไรก็ได้กินแต่เมื่อตอนนี้เราอยากกินแต่เรายังไม่มีเงินที่จะกินอะ
ค่ะ
เราไม่มีเงินที่จะกินเพราะว่ามันรัดตัวไปซะทุกอย่างแต่พอวันหนึ่งที่เราลุกขึ้นมามีและมีกินมีใช้แล้วประมาณสัก50เนี่ยโรคภัยมันก็มาแล้ว
ค่ะ
เป็นเบาหวานกินน้ำตาลไม่ได้กินไอติมไม่ได้กินช็อกโกแลตไม่ได้
ค่ะ
เป็นโรคหัวใจ คือโรคทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา ใช้ วิธีเนาะใช้วิธีตามพระพุทธศาสนากินอยู่อย่างพอเหมาะพอควรไม่ใช่อะไรก็เยอะๆ
ค่ะ กินเยอะๆกินมาก
แม่ ใช้กินเยอะๆกินมากๆตอนที่ร่างกายยังเป็นหนุ่มเป็นสาวยังไม่เกิดหรอก
ๆค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดกินเข้าไปมากๆแล้วพอถึงวัยที่อยากจะกินมันก็ไม่ได้กินเพราะว่ากินแล้วมันจะไป ผลกับร่างกาย
เมื่อสักครู่นี้เห็นคุณแม่พูดว่าการให้กับเรื่องตระหนี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังเป็นแบบนี้อยู่พอจะให้แล้วก็คิดอะ ถ้ามันจะเป็นประโยชน์ก็คืออย่างคนที่แบบทางบ้านได้ฟังอยู่อย่างเงี้ยถ้ารู้สึกว่าแบบเหมือนแบบอุ้ยพอจะให้แล้วเสียดายอย่างเงี้ยค่ะแม่คุณแม่จะแนะนำยังไงคะ
คือไม่ได้บอกว่าทุกคนก็รู้ว่าต้องละต้องจากสังขารไป
ค่ะ
ทุกคนรู้ว่าเราต้องตายจากไป แต่อะไรที่มันเป็นความสุขใจของเราก็ให้ทำได้แต่ว่าความสุขใจของเราต้องไม่ได้อยู่บนความทุกข์ของผู้อื่น
ให้ทำบ้าง อืม
จะลุกขึ้นมาแบบสร้างวัด10 วัดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่ว่าฟังแม่ชีแล้วแบบว่าทุ่มเทกับบุญไปทั้งหมดไม่ใช่มันต้องเกิดจากความศรัทธาก่อนว่าเราจะทำบุญกับใคร
อืม
คือมีหลายประเด็นที่ในเรื่องของการให้ที่แบบว่าให้แล้วไม่ทุกข์เนี่ย ให้แล้วไม่ทุกข์ให้แล้วมีความสุขใจเลยเบาใจเลยนะอันนั้นเป็นกุศล ให้ปุ๊บได้รับผลปั๊บเลย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดให้แล้ว เป็นทุกข์อยู่คนที่ให้ได้ทั้งชีวิตเลยคือพ่อกับแม่ ให้ได้ทั้งชีวิตขอเมื่อไหร่ก็ได้ให้อะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ความมหัศจรรย์ของมนุษย์คือลูก พ่อกับแม่เนี่ยลูกขออะไร น้อยนะที่จะปฏิเสธ ในสิ่งที่ลูกขอ
อืม ค่ะต้องบอกว่าการให้เป็นสิ่งที่ดีและการให้อภัยก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเช่นกัน
ใช่ต้องให้อภัยเยอะ
นะเพราะว่าคนเราสมัยนี้ควรจะให้อภัยกันเยอะๆด้วยนะคะ
ๆใช่
ค่ะคุณแม่คะแล้วอย่างช่วงนี้ที่วัดพิชัยญาติยังมีการทำบุญหรือมีอะไรยังไงมั่งไหมคะ
อ๋อวันที่2นะคะวันที่2มิถุนาที่วัดจะกวนข้าวทิพย์ ถ้าญาติโยมที่ดูรายการอยากจะเป็นเจ้าภาพนะคะเป็นเจ้าภาพข้าวทิพย์ก็กระทะละ 25,000 รายได้ส่วนที่เป็นข้าวทิพย์จะเอาเข้ากองทุน
ข้าวทิพย์นี่ที่มาที่ไปเป็นยังไงมั่งคะคุณแม่
ข้าวทิพย์ก็คือข้าวที่นางสุชาดากวน
ค่ะ
นางสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาส กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะคิดว่า ไปกราบไหว้เทวดาขอให้มีลูกดีมีสามีดี
ค่ะ
แล้วคนใช้มาเห็นพระพุทธเจ้าคิดว่าเทวดา นางก็เลยไปรีดนมวัว
ค่ะ
500 ตัวจนถึงตัวเดียวเอามากวน กับนมกับเนยกับข้าว กวนจนแห้งแล้วมาถวายพระเจ้าใส่ถาดทองมา
ค่ะ
พอใส่ถาดทองมาพระเจ้าปั้นเป็นก้อน49 ก้อน แล้วก็ลอยถาดของนางสุชาดาไปอธิษฐาน ว่าถ้าท่านจะได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้ถาดนี้ลอยทวนน้ำขึ้นไป
ค่ะ
ก่อนวันที่ท่านจะตรัสรู้ แล้วอาหารของนางสุชาดาก็ทำให้ท่านตรัสรู้
อืม
อาหารของนางสุชาดาเนี่ยประกอบไปด้วยโปรตีนประกอบไปด้วยนมเนยไขมันคือทุกอย่างมันเข้าไปอยู่ในร่างกายของพระพุทธเจ้าวันละ7ก้อนเนี่ยมันเกิดกาม
ค่ะ
กับเกิดกาม ตัณหาขึ้นมา เกิดกามตัณหาขึ้นมาท่าน ก็ใช้วิธีจะดับตัณหาอย่างไร
ค่ะ
ตัณหาคือความทะยานอยากนะคะตัณหาคือความทะยานอยาก
ค่ะ
วิภวตัณหา การเกิดเป็นความอยาก ภวตัณหาความไม่อยากเป็นไม่อยากมีก็เป็นตัณหา ตัณหาพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยข้าวของนางสุชาดานะทำให้ท่าน ตรัสรู้อริยสัจสี่
โดยการปล่อยวางทุกอย่าง
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคือเหตุของทุกข์มันจะต้องทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจเหตุของทุกข์เนี่ยมันมีความโลภ
ค่ะ
ความโกรธความหลงเข้ามา
ค่ะ
แล้วเหตุที่จะดับมันก็ต้องดับไปที่เหตุว่าเราทุกข์เพราะโกรธหรือเปล่า
ค่ะ
เราทุกข์เพราะความโลภหรือเปล่าเราทุกข์เพราะหลงหรือเปล่า เมื่อตรัสรู้ตรงนี้ท่านก็ตรัสรู้ มรรคแปดว่าถ้าคนเรามีความเห็นถูกต้องโดยที่ไม่เอา อารมณ์หรือโทสะไม่เอาอารมณ์เราเข้าไปเจือปนเนี่ย เห็นยังไงถึงจะถูกต้องเห็นว่าพ่อแม่มีคุณจริง เห็นว่าพระพุทธพระธรรมมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีจริงเห็นว่านิพพานมีจริง
ค่ะ
นั่นคือความเห็นที่ถูกต้อง มรรคแปดในข้อ2ก็ไม่ดำริพยาบาท ขนาดพี่น้องกันเกิดมายังไม่รักกันเลยนี่ท่านก็สอนว่าการความพยาบาทเป็นความทุกข์ หนทางแห่งความเจริญต้องพูดดี
ค่ะ
ต้องพูดดีคำพูดที่เป็นคำพูดดีเราจะได้ฟังสิ่งที่ดี การเลี้ยงชีพชอบในข้อที่4ก็ไม่ทำร้ายตัวเองด้วยสิ่งมึนเมา คือทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตนี้ ได้สร้างกุศลความดีให้มากที่สุด ข้อ5เลี้ยงชีพชอบคือการประกอบอาชีพชอบก็คือไม่ทุจริตในการประกอบอาชีพ
ค่ะ
แล้วก็ข้อที่6เนาะ ความเพียรชอบก็เพียรให้กุศลมันเกิดขึ้น
ค่ะ
เพียรดับความที่ไม่เป็นกุศลอย่าให้เกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีสติชอบก็คือ จะมองอะไรก็แล้วแต่ใช้สติไตร่ตรอง ใช้สติไตร่ตรองว่าถ้าเราเอาสิ่งที่เราเห็นเนี่ยแล้วมาเป็นภาระทางใจเราเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่หนทางแห่งความประเสริฐ
ค่ะ
แล้วเราจะเจือปนไปด้วยอุปทานเราจะเจือปนไปด้วยถ้าเราขาดสติเนี่ย หนูลองคิดนะถ้าคนขาดสติโดนด่ามากๆชกตูมเลยรถปาดหน้านิดเดียวจอดขวางรถเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ขาดสติแล้วก็มีปัญญาชอบ8ข้อนี้
ค่ะ ค่ะ
นี่คือที่ท่านตรัสรู้
อืม
แล้วก็
จากการที่ ต้องบอกว่าข้าวของนางสุชาดาที่ไปถวายนี้ด้วย
ใช่ข้าวของนางสุชาดาทำให้พระพุทธองค์ตรัสรู้ เพราะว่าอาหารที่ท่านกิน
เป็นทิพย์
วันละ7ก้อนนะ
ค่ะ
49ก้อนใน7วันนั้น
ค่ะ
ท่านสำเร็จเลย ตรัสรู้เลยตอนนี้ก็เลยเป็นการทำมา นานเป็นประเพณีของชาวพุทธว่าก่อนที่จะวันวิสาขะก็จะควรเข้าทิพย์กัน อันนี้เข้าทิพย์ที่วัด พิชัยญาติก็ให้ญาติโยมเป็นเจ้าภาพกระทะ ให้เป็นเจ้าภาพคนละกระทะ
ค่ะ
ใครจะเป็นเจ้าภาพกระทะหนึ่งก็ 25,000 รายได้ทั้งหมดที่ขายข้าวทิพย์ก็จะไปบำรุงพระพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
สร้างศาลา สร้างศาลาที่เป็นโรงเรียนปริยธรรม
ค่ะ
ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ ถ้าท่านผู้ชม รายการแสงส่องธรรมอยากจะไปร่วมบุญนะคะในวันที่2ประมาณ4 โมง
4 โมงเย็น
เย็นเราก็จะทำพิธีกวนโดยมีสาวพรหมจรรย์
ค่ะ
7 คน ในสาวพรหมจรรย์ก็คือ ผู้หญิง สาวพรหมจรรย์ก็คือผู้หญิงที่ยังไม่มีรอบเดือนนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่สาวพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้ที่มีครอบครัวแล้วไม่ใช่ผู้หญิงที่ยังไม่มีรอบเดือนนั้นถือว่าเป็นสาว
ค่ะ ก็ต้องใช้ให้เด็กๆทำไมต้องเป็นสาวพรหมจรรย์คะคุณแม่
ใช่ถือว่าเป็น ทุกอย่างจะได้บริสุทธิ์ไงคะ
อ๋อ
ทุกอย่างจะได้บริสุทธิ์เพราะว่าก่อนที่จะกวนเนี่ย การวางเตาก็ต้องวางด้วยพุทธานุภาพเนาะ ทุกอย่างต้องสวดนะคะทุกอย่างต้องสวดธรรมจักร
ค่ะ
สวดธรรมจักรเสร็จแล้วก็ติดเตาแล้วก็ค่อยกวน
อืม
กระทะก็ต้องลงยันนะ
กวน ลงยัน อันนี้คือคุณแม่กวนวันเสาร์ที่2
ค่ะ
ตอน4 โมงจนถึงกี่โมงคะ
ค่ะ ทั้งคืนนะคะกวนเสร็จแล้วก็วันอาทิตย์ก็ใส่บาตรเข้าทิพย์
ทั้งคืน ก็ ท่านผู้ชมทางบ้านถ้าอยากได้ก็ต้องไปที่วัด
อยากจะไป ต้องไปค่ะทางวัดมีให้จำหน่ายชุดละ100ชุดละ200อะไรอย่างเงี้ย
ก็ทั้งหมดนี้เงินที่ได้ก็ร่วมทำบุญที่วัดไป
ค่ะร่วมทำบุญที่วัด
และที่วัดตอนนี้ยังมีนั่งสมาธิปฏิบัติอะไรยังไงอยู่บ้างไหมคะ
มีปฏิบัติทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะตอนนี้กำลังอยู่ในคอร์ส10 วัน
ค่ะ แล้วคุณแม่จะบรรยายธรรมยังไงวันไหนบ้างคะ
ในคอร์ส10 วัน มีค่ะ มีค่ะมี เข้าไปบรรยายแต่ว่าอยากให้ปฏิบัติมากกว่า
ค่ะ
อยากให้ปฏิบัติมากกว่าเพราะว่า ในขณะที่ปฏิบัติจะได้กุศลมากๆเราหมดเวลาแล้วเนาะ
ค่ะก็ก่อนที่จะจากท่านผู้ชมไปในค่ำคืนนี้อยากให้คุณแม่แบบว่าให้พรก่อนนอนก่อนดีกว่าแล้วกันนะคะ
ก็ขออานิสงส์ของ ทานนะคะอานิสงส์ของทานอานิสงส์ของการรักษาศีลให้ทานอานิสงส์ของ บุญที่แม่ชีมีโอกาสสร้างในพระพุทธศาสนาขอบุญกุศลทั้งหลายจงส่งผลให้ทุกท่านที่ดูรายการแสงส่องธรรม จงมีความสุขความเจริญมุ่งหวังปรารถนาสิ่งใดขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยเทอญ
สาธุค่ะค่ะและสำหรับวันนี้นะต้องบอกว่าคุณแม่ได้ให้ความรู้ให้สาระทางธรรมะอย่างมากมายเลยนะคะต้องขอขอบคุณดร.แม่ชีทัศภาเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะรายการแสงส่องธรรมก็หมดเวลาลงแล้วดิฉันทวันพัฒนศาสตร์นันทศิริและทีมงานรายการแสงส่องธรรมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าสวัสดีค่ะ